สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับที่สนใจในศาสตร์พยากรณ์ลายมือและก็นักเรียนนักศึกษาที่เรียนลายมือหลักสูตรมืออาชีพด้วยกันนะครับ วันนี้พิเศษหน่อยนะครับก็คือว่ามีมือปริญญาเอกนะครับมีลายมือของท่านผู้เรียน หรือสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก หรือภาษาชาวบ้านทั่วไปก็เรียกว่าด็อกเตอร์นะครับ ในทางวิชาการหน่อยก็แล้วก็จะเรียกว่าหรือพูดว่าดุษฎีบัณฑิตนะครับดุษฎีบัณฑิต ก็คือทุกอย่างจบลงโดยดุษฎีก็คือเป็นอะไรที่สิ้นสุดในเรื่องของการศึกษาสูงสุดแล้วนะครับ ในทางลายมือดูที่ไหนดี ดูได้หลายตำแหน่งนะครับแต่ว่าหลักๆก็จะมาอยู่ที่เส้นสมองนะครับ เส้นสมองของคนเราก็คือศักยศักยภาพทางสมองในเรื่องของความคิดความอ่านนี่แหละนะครับ เรื่องที่จะมาสนับสนุนอื่นๆก็คงหนีไม่พ้นเรื่องใจและก็เรื่องสุขภาพและก็เรื่ององค์ประกอบอื่นๆนะครับเรื่องโชคเรื่องลาภก็จะนำมาประกอบด้วยเช่นกันนะครับ อย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ทุกคลิปทุกลายมือนั่นแหละนะครับว่าความสำเร็จของคนเราเนี่ยมัน มา จากองค์ประกอบหลักๆก็คือขยันฉลาดสุขภาพนะครับแล้วก็ถ้ามีโชคด้วยก็จะดีมากนะครับมันก็จะมาสนับสนุนให้ประสบผลสำเร็จเร็ว ทีนี้ ที่ผมเอาลายมือด็อกเตอร์มาฝากกันวันนี้ก็มีที่มาที่ไปอย่างนี้นะครับก็คือว่าเป็นเรื่องที่บังเอิญหรือว่าโดยตั้งใจหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับเป็นโชคหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับในเดือนพฤษภานี้นะครับผมมีท่านผู้เป็นด็อกเตอร์ที่ปรากฏตัวที่เปิดเผยตัวนะครับมา ให้ผม ได้วิเคราะห์ลายมือถึงสี่ท่านนะครับ ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนมาถึงประมาณวันที่นี้นะครับวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ย ผมมีผู้ที่จบปริญญาเอกมาพบเพื่อที่จะให้ผมวิเคราะห์ลายมือสี่ท่านนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแต่ละท่านก็ไม่ธรรมดานะครับ สองท่านมีท่านหนึ่งนะครับได้ทุนไปเรียนปริญญาเอกสี่ปีที่ประเทศอังกฤษนะครับ อีกท่านหนึ่ง ได้ทุนไปเรียนที่ อเมริกา สองทุนเลยนะครับปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกด้วยนะครับไปเรียนอยู่แปดปีนะครับก็สำเร็จมานะครับ แล้วก็รวมถึงท่านอื่นๆอีกอ่าก็เดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันนะครับทีนี้ เขาบอกว่าคนเราเนี่ย ถ้าแบ่งความอัจฉริยะนะครับก็ถือว่าผู้ที่เรียนจบปริญญาเอกก็จัดว่าเป็นผู้ที่มีสมองเป็นอัจฉริยะนะครับในทาง สากลเขาจัดกลุ่มผู้เขาเรียกว่า ความเป็นอัจฉริยะไว้แปดด้านนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงตอนนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับคืออัจฉริยะแปดด้านนี้ครับมีหนึ่งเรื่องของ ภาษาหรือการสื่อสารนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของทางกายภาพพวกนักกีฬาพวกนั้นนะครับ อันที่สามก็คือด้านมิติสัมพันธ์ อันที่สี่ก็คือเรื่องของตรรกะและคณิตศาสตร์นะครับ อันที่ห้าก็คือการเข้าใจตัวเอง อันที่หกก็คือด้าน มนุษยสัมพันธ์และการเข้าใจผู้อื่นอันที่เจ็ดก็คือการเข้าใจธรรมชาตินะครับคือด้านของการศึกษาหรือการเข้าใจธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมนั่นแหละนะครับ อันที่แปดก็คือด้านดนตรีและกิจกรรมเข้าจังหวะหรือดนตรีและจังหวะนี่แหละนะครับนี่คืออัจฉริยะแปดด้านของอ่าคนเรานะครับแต่ทีนี้ว่าทางท่านที่ประสบผลสำเร็จเรียนจนถึงขั้นปริญญาเอกนี่ก็คงแยกแตกแขนงไปตามเหล่านี้แหละนะครับ โอเคทีนี้ รายละเอียดตรงนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับคือเราผมเองก็ไม่มีความรู้ตรงนั้นเราจะมาพูดถึงเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของลายมือแล้วกันนะครับหัวใจหรือข้อสาระสำคัญวันนี้ก็อยู่ที่เรื่องของลายมือ ลายมือของคนเราเนี่ยนะครับ ถ้า เราดูเส้นหลักๆสามเส้นนะครับก็คือเส้น เส้นชีวิตก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นสมองก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นใจก็คือเส้นนี้นะครับ ทีนี้สามเส้นเนี่ย เวลาเราดูลายมือในเรื่องของว่าใครสมองดีไม่ดีก็ดูที่เส้นสมองนั่นแหละคำว่าสมองก็คือสมองนี่แหละนะครับเส้นสมองอย่างมือนี้นะครับเป็นเป็นผู้ที่จบปริญญาเอกด้านวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ สังเกตเส้นสมองไหมครับคมชัดสวยงาม จนยาวมาถึงตรงตำแหน่งนี้นะครับอ่ะไปดูอีกมือหนึ่งนะครับ มือนี้ก็เช่นกันนะครับคมชัดสวยงาม จนมาถึงตรงนี้นะครับสังเกตเห็นนะครับสวยมากนะครับ ทีนี้ บางคนนะครับอาจจะเส้นสมองไม่ได้สวยขนาดนี้นะครับแต่ว่าเส้นสมองสวยแบบนี้ก็ถือว่าได้เปรียบแล้วนะครับการเรียนการศึกษาหรือการเข้าใจหรือการจำเนี่ยก็จะได้เปรียบแล้วนะครับ ส่วนบางคนอาจเส้นสมองอาจจะไม่สวยขนาดนี้แต่ว่าก็มีอย่างอื่นมาชดเชยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกสักมือหนึ่งแล้วกันนะครับ มาดูมือนี้นะมือด็อกเตอร์ท่านนี้อ่าที่ว่าได้ทุนไป เรียนต่างประเทศแปดปีนะครับคือได้ทุนปริญญาโทแล้วก็ควบปริญญาเอกไปด้วยนะครับมือนี้เส้นสมองก็ก็ดีมากนะครับสังเกตไหมครับเห็นเส้นสมองไหมครับเนียบมากนะครับเส้นสมองดีมาก ยาวต่อเนื่องนะครับ อ่าผมอาจจะลากไม่ตรงนะแต่มือนี้มีมีข้อพิเศษอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ฟังผมจะเอามือนี้เป็นต้นแบบก็ได้นะครับ วันนี้มีข้อพิเศษก็คือมีเรื่องของเส้น ambition line attention line ส่วนใหญ่จะมีครบนะครับ กลุ่มของ ด็อกเตอร์เนี่ยคือเส้นสมองจะสมบูรณ์นะครับ เส้นสมองจะสมบูรณ์ เส้นใจจะมั่นคงนะครับ เส้น ambition line จะมี attention line ก็จะมีนะครับ บางคนจะมีเส้นใจลากเข้ามาถึงตรงตำแหน่งพฤหัสด้วยนะครับ ก็จะได้เปรียบนะครับวันนี้จะเอ็ดจะอดทน แล้วก็จะมีเป้าหมายสูง แล้วก็จะเขาเรียกว่าทำด้วยหัวใจนั่นแหละนะครับ เมื่อนี้ที่ผมบอกว่าพิเศษก็คือมีเส้นวาสนามาสนับสนุนนะครับ เส้นวาสนาเส้นนี้ลากขึ้นมาเชื่อมจนถึงตรงตำแหน่งเส้นใจ แล้วก็ มีเส้นกากบาทกลางมือเข้าพอดีนะครับ แล้วก็มีเส้นวาสนาสร้างชีวิตเนี่ยลากเข้ามาเชื่อมเข้ากับตรงตำแหน่งนี้เข้าพอดีนั่นแหละนะครับที่ได้ทุนนะครับ โอเคไหมอ่ะมือมือ ผมจะไปเร็วๆนะครับ เพราะผมไม่อยากให้คลิปยาวไปนะครับ เอาละไปดูอีกสักมือหนึ่งเป็นตัวอย่างนะครับ ครับมือนี้กับเส้นสมองไม่ค่อยสวยนะครับ เส้นสมองไม่ค่อยสวย แต่ว่ามีเส้นพิเศษนะครับ เส้นพิเศษที่ผมพูดถึงก็คือเส้นนี้นะครับ คือท่านนี้มีเส้นชีวิตที่ขึ้นไป ลากจากตัวนี้ขึ้นไปถึงเนินพฤหัสเลยนะครับ เส้นนี้เป็นเส้นชีวิตนะครับ เป็นเส้นชีวิตที่ลากมาที่ที่เนินจันทร์นะครับ แล้วก็มีขึ้นไปถึงเนินพฤหัสเลยนะครับ เส้นสมองตรงๆนะครับ เส้นสมองตรงๆ พวกนี้ก็จะเป็นเส้นวาสนาช่วยนะครับ เป็นเส้นวาสนาสนับสนุนให้ประสบผลสำเร็จ ท่านนี้ก็ได้ทุนไปเรียนต่างประเทศอีกเช่นกันนะ แล้วก็ไปใช้ชีวิตต่างประเทศเลยด้วยนะครับ มีเส้นอาทิตย์เด่นมากอยู่สองเส้นนะครับ โอเคนะครับ อ่า อันนี้คือเส้นสมองไม่ได้ โดยตรงนะครับ แต่ก็มีเส้นอื่นๆมาสนับสนุนให้ประสบผลสำเร็จได้มาก ก็คือเส้นเป็นลักษณะของโชคด้วยนะครับ โอเคนะ อ่า อย่างเงี้ยนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ผมให้ดูอีกมือหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกมือหนึ่งพิเศษมากนะครับ เดี๋ยวผมเอามือนั้นเป็น อ่า เป็นอีกมือหนึ่งที่เป็นกรณีพิเศษให้ ให้ดูอีก อีกมือหนึ่งแล้วกันนะครับ กลับมาดูมือที่ผม บอกว่าเป็นมือพิเศษนะครับ เป็นมือด็อกเตอร์ที่พิเศษที่ผม อ่า อยากจะให้เป็นเคสกรณีตัวอย่างเลย คืออย่างนี้นะครับ ท่านผู้นี้ ไม่ได้จบด็อกเตอร์ตอนอายุน้อยเหมือนท่านอื่นๆที่ผมยกตัวอย่างมานะครับ ท่านนี้ ท่านจบด็อกเตอร์ตอนอายุ ห้าสิบหก ปีนะครับ จบด็อกเตอร์ตอนอายุ ห้าสิบหก ปี คืออย่างนี้ผมถามท่านเองแหละนะครับ ว่าปีอายุ ห้าสิบหก ท่านประสบผลสำเร็จตามที่ท่านตั้งเป้าไว้คืออะไร เพราะว่ามีเส้น ambition line มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นใจลากเข้ามาเชื่อมมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็แตกออกมาตรงนี้ แล้วก็มีเส้นใจ ย่อยออกมาตรงนี้นะครับก็นี่คือความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหรือตั้งใจไว้นะครับท่านบอกว่าท่านจบปริญญาเอกตอนอายุห้าสิบหกปีนะครับ ก็คือเป็นปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์ด้วยหัวใจนะครับเส้นสมองท่านดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าท่าน มีมีอุปสรรคมีปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับก็คือท่านต้องเลี้ยงลูกด้วยตัวเองสองคนนะครับสามีเสียด้วยอุบัติเหตุตั้งแต่ ท่านอายุยังอยู่ประมาณทักสามสิบละมั้งนะสามสิบกว่าๆเพราะฉะนั้นท่านก็เลยต้องเลี้ยงลูกด้วยตัวเองสองคนนะครับลูกท่านก็จบปริญญาเอกด้วยเหมือนกันนะครับ อีกอีกคนหนึ่งจบเภสัชนะครับเป็นลูกสาวนะครับมาที่มาด้วยกันนั่นแหละนะครับถ้าถ้ารวมลูกสาวท่านผู้นี้ด้วยก็ทั้งว่าเดือนนี้มีคนที่จบปริญญาเอกมาดูลายมือกับผมเป็นห้าท่านนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับเราจะเห็นความพิเศษของมือนี้ก็คือ เส้นสมองดีมากเหมือนกันนะครับยาวตอนนี้ก็ถึงตรงตำแหน่งนี้แล้วก็จะมีเส้นพิเศษพิเศษก็คือเส้นใจที่ ที่แยกออกคล้ายๆกันนะครับลากขึ้นมาถึงเนินพฤหัสนี้นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับตอนนี้เขาเรียกเส้นเกียรติยศ นะครับท่านก็มีเส้น ambition line อยู่ทั้งสองมือเหมือนกันนะครับตรงตำแหน่งนี้ ที่เส้นท่าน <coughs> ท่านมีอุบัติเหตุแล้วก็ท่านเสีย เสียเขาเรียกว่าเสียคู่ครองไปก็คือเส้นนี้นะครับ ที่เส้นตัดของขวางยาวๆเนี่ยนะครับท่านก็เลยต้องเหนื่อยดำเนินชีวิตมาด้วยความยากลำบากแต่ท่านก็เป็นคนเก่งมากนะครับสามารถเลี้ยงลูกสาวด้วยตัวเองสองคนจนจบปริญญาเอกได้เช่นกันอีกคนหนึ่งเป็นเภสัชนะครับก็น่านับถือน่าชื่นชม ผมขออนุญาตท่านในเรื่องของลายมือมาเป็นต้นแบบท่านก็บอกว่ายินดีนะครับตอนนี้ท่านอายุหกสิบสามนะครับที่มาดูลายมือเนี่ย ก็คืออายุหกสิบสามท่านก็มี ความตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างให้เกิดประสบผลสำเร็จกับบ้านเมืองอีกนะครับ ท่านก็มาปรึกษาว่าจะทำได้ไหมนะครับ ผมก็ให้คำตอบท่านไปแล้วนะครับว่าโอเคได้นะครับเพราะว่าองค์ประกอบต่างๆของท่านมี มีองค์ประกอบต่างๆที่ทำให้ท่านประสบผลสำเร็จได้อีกจนถึงอายุหกสิบหกนะครับท่านยังมีเวลาอีกสามปีที่จะจัดการกับเป้าหมายที่ท่านตั้งไว้นะครับผมก็ เรียนท่านไปแล้วนะครับว่าท่านได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆตรงนั้นผมจะวิเคราะห์ให้ฟังอีกทีว่า คืออะไรนะครับวันนี้คลิปจะยาวไปนะครับเอาละนะครับว่าในเรื่องของลายมือด็อกเตอร์ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ถามว่าคนที่เรียนจบปริญญาเอกหรือเป็นด็อกเตอร์เนี่ย จะถือว่าเป็นผู้ประสบผลสำเร็จไหม ในทาง ประสบผลสำเร็จก็ถือว่าเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในเชิงวิชาการนะครับส่วนความสำเร็จร่ำรวย ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ต้องมาดูหลัก ตามหลักลายมืออยู่เช่นกันนะครับคนที่จบด็อกเตอร์แล้วไม่ประสบผลสำเร็จในเชิงวัตถุหรือไม่รวยนะครับพูดง่ายๆก็มีเยอะนะครับ นั่นไม่ได้หมายถึงว่าท่านไม่ประสบผลสำเร็จนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมเรียนไว้ตอนต้นนะครับว่าอัจฉริยะของคนเรามีแปดด้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่จะไปใช้ด้านใดแต่ส่วนใหญ่มี ท่านที่จบการศึกษาในทาง วิชาการทางดรเนี่ยส่วนใหญ่มือจะเป็นใบพายนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูมือจะมี เป็นใบพายเกือบจะทั้งหมดนะครับรวมถึงจะมาผสมกับเรื่องของนักปราชญ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นวิชาการความเป็นนักปราชญ์ท่านก็ไม่ได้เป็นเน้นทางวัตถุนะครับส่วนใหญ่เล็บก็จะออกไปสี่เหลี่ยมหรือกลมหรือใบพายนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูมืออีกมือหนึ่งที่เป็นด็อกเตอร์แล้วรวยให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันมีเส้นอะไรที่มาสนับสนุนให้รวยนะครับเดี๋ยวไปดูอีกมือหนึ่งนะครับ ครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าความสำเร็จของคนเราเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงในเชิงของวัตถุหรือทรัพย์สินเงินทองนะครับความสำเร็จในเชิงวิชาการความรู้เนี่ยการที่เป็นด็อกเตอร์หรือจบปริญญาเอกเนี่ยก็ถือว่าไปถึงความสำเร็จในขั้นนั้นแล้วนะครับส่วนความสำเร็จความร่ำรวยก็ต้องมาดูองค์ประกอบหลักเช่นกันนะครับอย่างมือนี้ที่ผมบอกว่ามือนี้ทำไมถึงรวยมือนี้เป็นอย่างนี้นะครับก็คือเส้นหลักทรัพย์ท่านดีนะครับ เส้นหลักทรัพย์ท่านดี เป็นด็อกเตอร์ท่านเดียวนะครับที่มีมือลักษณะออกไปทางมือศิลป์เพราะฉะนั้นท่านก็จะเน้นมาทางความสำเร็จในเชิงวัตถุด้วยนะครับ เส้นสมองท่านดีอยู่แล้วท่านก็มีเส้นวาสนาช่วยทำให้ร่ำรวยสำเร็จได้เนี่ยคือเส้นนี้ครับเส้นนี้ก็เป็นเส้นที่ทำให้สำเร็จร่ำรวยได้เช่นกัน เส้นหลักทรัพย์ท่านดีนะครับ ดีตรงนี้นะครับ ท่านนี้ทำอะไรรู้ป่ะครับคือท่านไปเปิดโรงเรียนกวดวิชาแล้วก็มีหลายสาขาด้วยนะครับก็ถือว่า ก็เรียกว่าเอาความรู้ในเชิงวิชาการเนี่ยมา ทำให้เกิดความสำเร็จร่ำรวยในเชิงของธุรกิจการงานได้ด้วยนะครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยนะครับ โอเค ทั้งหลายทั้งหมดผมก็ได้คุยมาแล้วนะครับในเรื่องของลายมือที่จบปริญญาเอกครับมันเป็นตัวอย่างนะครับหลายท่านนะครับบอกว่า เส้นสมองไม่ดีแล้วสามารถจบปริญญาเอกได้ไหมก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างมือท่านตะกี้นะครับก็คือว่า บางคนเนี่ยเส้นสมองดีแต่ว่าใจสั้นๆนะครับใจไม่ถึงใจไม่มีเป้าหมายก็ไม่สำเร็จนะครับ ถ้าใจมาถึงตรงตำแหน่งนี้ก็เรียกว่าใจควบคุมใจมีเป้าหมายมีเส้น ambition line เป้าหมายชัดเจนก็จะประสบผลสำเร็จได้ ทั้งหลายทั้งหมดก็จะยึดหลักเดิมนั่นแหละนะครับก็คือขยันฉลาดสุขภาพนะครับนั่นคือพื้นฐานนะครับบางคนมีความขยันอยู่แล้วมีความฉลาดอยู่แล้วสุขภาพดีอยู่แล้วนะครับแต่ไม่มีโชคไอการไม่มีโชคเนี่ยการสร้างโชคด้วยตัวเองนั้นก็ก็สามารถทำได้นะครับก็คือนั่นแหละนะครับความเพียรพยายามการหาโอกาสการเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นการสร้างโอกาสให้ตัวเองหรือพลังบวกที่ผมพูดถึง หรือเรื่องพลังบวกต่างๆที่ผมพูดแล้วในคลิปของลายมือนักบินนะครับก็ลองไปติดตามเรื่องลายมืออ่าก็เรียกว่าพลังบวกที่ทำให้เราประสบผลสำเร็จพลังลบที่ทำให้เราไม่ประสบผลสำเร็จมีอะไรนะครับติดตามในคลิปของลายมือนักบินได้นะครับสำหรับวันนี้เรื่องของลายมือปริญญาเอกลายมือด็อกเตอร์นะครับผมก็ขอจบไว้แต่เพียงนี้ก็หวังว่าคงให้ประโยชน์เป็นประโยชน์กับท่านได้บ้างนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ